ให้เขาสมบูรณ์สำหรับฤดูกาล ปีสิมาครับหกเจ็ดนะเนาะ พักก่อนสัก สองสามสามสี่เดือนเนาะกุมภาถึงมิถุนาครับ สวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีผู้ติดตามครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม ตอนรับทุกท่านเข้าสู่สวนยางไร่ธัชชานนท์ครับมื้อนี้ก็ สายแล้วครับ กรีดยาง คำว่ากรีดมีดนี่จะเป็นมีดสุดท้ายแล้วครับสุดท้าย มีดสุดท้ายของ ฤดูกาลปีหกหกนะครับเนาะ แล้วเราจะได้ปิดหน้ายางกันครับ หลังจากนั้นก็จะทำการบำรุงครับผมโดยการฉีดพ่นน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครู ซี เอ็ม บุญเสนาครับผม นะ เดี๋ยววันนี้ก็สายแล้วครับ เจอกันเลยครับเจอกันเลย มาแววมาแวว ยางมันบ่ออกแล้วครับผมมันออกหน่อยแล้ว มันออกน้อยแล้วมันงดแล้วครับ น้ำยางมันงดแล้วครับ ดอกแค่เราวันละนิดเดียวนี่เจ็ดมีด <laughs> พักดีกว่าครับ ถ้ายังกรีดอยู่คนกรีดก็เมื่อยแหละครับ เมื่อยด้วยไม่คุ้มค่าแรงด้วยเพราะว่ากรีดแล้วไม่ได้ ขายกับมันบ่พอขายง่ายนะครับมันมันใช้เวลาโดน พักดีกว่าเนาะมันจะได้บำรุง ฟื้นฟู ต้นยางเขาน้ำครับผม ให้ต้นยางได้พักได้ฟื้นฟูต้น พักได้ฟื้นฟูสภาพเขาครับ ให้เขาสมบูรณ์สำหรับฤดูกาล ปีสิมาครับหกเจ็ดนะเนาะ พักก่อนสัก สองสามสามสี่เดือนเนาะกุมภาถึงมิถุนาครับ มิถุนาไปปลายก็เริ่มเปิด หน้ายางกันใหม่ครับ ก็มาไวอยู่แล้วครับ ตอนกรีดตรงนี้ก็มาเร็วอยู่เนาะ ครับหยดไว้พร้อม <laughs> แต่มันทำเนี่ยมันบ่ให้เฮาโดนครับ เต็มที่ก็ชั่วโมง ถ้ามันหยดซ้ำนี่ชั่วโมงนึงโอ้ได้หลายเติบด้วยครับเนี่ย แต่ว่ามันไม่อย่างนี้สิอีกสักพักมันก็จะช้าลงช้าลง ต่อครับ นี่สุดท้าย ยางพัก คนบ่ตั้งพักนะครับ คนก็ทำงานต่อ ฉีดน้ำหมักบำรุงเนาะ ใบยางช่วงนี้หนาแล้วครับ หนาแล้วเนาะ แต่ว่ามันยังไม่แก่เต็มที่ครับ มันเป็นใบอ่อนอยู่ แต่มันก็ใบ ใบง่ายเติบแล้วล่ะครับ เพสลาด ยังไม่ได้แก่เต็มที่ ยังไม่เขียว เต็มที่ครับ มันก็เลยให้น้ำยางเราน้อย เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงใบเลี้ยงต้นเขาเลี้ยง ดอกเขาด้วย บางเทื่อ บางส่วนอาจจะกรีดต่อเนื่องยาวๆไปเลยครับ เพราะว่าเพื่อตัดดอกน้ำครับ หรือว่า เพื่อจนเจือค่าใช้จ่ายเนาะให้ครอบครัวครับ บางเจ้าบางส่วนค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะครับ ของเราก็เยอะเหมือนกันเลยครับ <laughs> แต่ว่าเรา ตีดีกว่าเนาะ ยางเขาได้พักฟื้นด้วยครับ กรีดฤดูกาลต่อไปมันจะได้ออกดีๆครับ ไปกันต่อครับผม คลิปนี้อาจจะใช้เวลาไม่นาน ไม่ได้จิก ไม่ได้ขีดเส้นหัวครับ จิกเอาบริเวณเดิมเลย เอฟ ซี เขาเมนว่า เดี๋ยวนี้สบายแล้วกรีดกลางคืนกรีดกลางวันก็ได้ไม่ต้องงอกลางคืนแล้ว มันก็แม่นอยู่ครับมันก็กรีดได้อยู่ มันก็ใช่ครับมันกรีดได้อยู่แต่ว่า มันได้ไม่เท่ากลางวันนะเออไม่เท่ากลางคืนนะครับ กลางคืนมันจะได้หลายกว่าอากาศมันเย็นออกมันสิออกนานกว่าครับ แต่ที่เห็นทำคลิปถ่ายทำประจำก็ย้อนว่า ด้วยสภาพ แสงสว่างเนาะ ถ่ายทำกลางคืนมัน มองบ่ชัดครับบางเทื่อไฟเขาก็บ่แจ้ง บางเทื่อไฟจี้หลายมันก็เหลี่ยมตาท่านผู้ชมครับก็เลย ทำกลางวันดีกว่าเนาะ เห็นชัดเจนดีครับ นี่ซอยยาวครับ ซอยยาว มันหน่อยไว้อยู่ แต่มันไม่นาน อย่างเนียนครับแล้วตัวนี้มันเป็นนั่นฝนตกหลายมันมันยุบยุบไปมาพักหนึ่งครับ หน้าฝนฝนตกหนักหน้ายางยุบเลย มีหลายแบบครับซอย ตุกสั่นกับตุกยาวครับผม กินได้หลายแบบเนาะ มาครับต้นสุดท้าย ท้ายของวันของคลิปนี้ ของฤดูกาลนี้ครับผมของฤดูกาลปีหกหกครับ <laughs> มีฤดูกาลปันแข่งบอลลีกนี่เดินกรีดยางก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง ครับมันมันหยดไว้อยู่ครับเนี่ยหยดไว้หยดใจอยู่ก็จริงแต่ว่า มันให้เราไม่นานเนาะครับเนาะ ก็เลย ส่วนแรกก็พี่น้องก็ ที่เริ่มกรีดกันกับประมาณ อากาศเย็นๆครับประมาณสี่ห้าโมงเย็นเนาะ บางส่วนก็จะกรีดกลางคืนครับผมผมนี่กรีดกลางคืนประจำช่วงตีหนึ่ง ตื่นตีหนึ่งครับกรีด กรีดยันเช้าแหละมันก็เสร็จตีห้าเนาะ แต่ว่าส่วนหลายที่เห็นทำคลิปก็คือ ตั้งใจเก็บไว้ครับทำคอนเทนต์เพราะว่าถ่ายทำกลางคืนแล้วมัน มันแสงบ่ดีเนาะ ภาพบ่ค่อยชัดเจนครับก็เลยทำกลางวันครับเนาะ อาศัยว่าให้มาเพื่อความชัดเจนในความกระจ่างความเข้าใจของพี่น้องได้ผู้ผู้มารับชมคลิปนะครับเนาะกัน กันที่ถ่ายกลางคืนมันก็บ่ค่อยแจ้ง <laughs> โอเคครับมันเดินหน้าก็บ่เป็นหยังหรอกครับผมช่วงนี้ก็ สิเข้าสู่ช่วงปิดแล้วเพราะว่านี่มีดนี่เป็นมีดสุดท้ายแล้วครับแล้วก็สิปิดกันมื้อแลง มื้อแลงอาจสิดึกๆขอนแจ้งก็สิมาเก็บเก็บแล้วก็ขายกลางวันกันครับมื้ออื่นครับเนาะ เบิ่งกันอีกรอบครับว่า ฤดูการเปิดหน้ายางปีนี้เราจะ เปิดกันเดือนไหนนะครับเนาะ หลังจากนี้ก็สิช่วยกันเอ่อทำการบำรุงครับฉีดพ่นน้ำหมักโกเซบุญเซนาอะไรก็จะใส่ปุ๋ยเนาะ อาจจะใส่เป็นบางส่วนส่วนแต่ว่าที่กรีดส่วนนี้เป็น ปุ๋ยขี้ไก่ครับมันบ้านเบิดดอกเพิ่งใส่เพิ่งใส่ปีหาหาเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องชื่นชอบช่วยกันกดไลค์กดติดตามครับผม อย่าลืมลูกกระดิ่งครับเพื่อรับรับแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ลาไปน้องแล้วครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ